สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าวกันวันนี้ตอนแลง เช่นเดิมเวลาสองทุ่มตรงนะครับ เป็นมื้อที่กินแล้วน้ำหนักเราจะไม่ลด มันจะเพิ่ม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  วันนี้ได้นี้เลย ไก่ย่าง หมู แล้วก็ส้มตำขาดไม่ได้ตามเคยครับ วันนี้เราก็จะมาบอกบอกต่อต่อกันเลยว่าปลาร้าบองนางเบียร์ของเราเนี่ยล็อตสองเดินทางมาถึงแล้ว มาถึงแล้วนะครับ รอบแรกเราจัดจำหน่ายกันหมดแล้ว ตอนนี้รอบที่สองมาถึงแล้ว รอบนี้จัดกันไปเลยนะครับ จุกๆนั่นนี่ครับ มันขาดไม่ได้จริงๆนะครับ มันขาดไม่ได้จริงๆเนี่ย
อืม
ช่ำๆวันนี้นะครับ วันนี้พี่เชฟก็ไม่ได้มานั่งกินคนเดียวนะครับ วันนี้เราก็พา ซี อี โอ สาวของเรามานะครับ เจ้าของแบรนด์นะครับปลาร้าบองนางเบียร์วันนี้เราจะมากินข้าวกันช่ำๆนี่ฝากนะครับ ฝากถ้าใครยังไม่ได้กดยังไม่ได้สั่งลองดูครับ คุ้มอร่อยมัน เนื้อปลาสลิดผสม เนื้อปลานิลบอกเลยว่าอร่อยมากจัดจ้าน สมุนไพรครบนะครับ กินข้าวกันไปกินข้าวจ้ะนะครับ ปกติเรากินข้าวสวยวันนี้เรากินข้าวเหนียว เรามาต้วย
โอ้ย
กินเล็กคำน้อยๆมันไม่ถึงใจพี่น้อง มันต้องคำอย่างนี้เนี่ยดูกันอืมอร่อยอืมแซ่บมากขอชิมส้มตำหน่อย
อืม
ส้มตำขอจุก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 อือหืออือหือไก่เดี๋ยวป้อนไก่ป้อนไก่ซีโออ่ะอือหือมันครบเครื่องนะ
นัว
ไม่ได้ไม่ได้พูดโม้มันครบเครื่อง มันไม่เค็ม มันนัว มันหอม แล้วก็บอกกันเลยว่าเนื้อปลาแน่นมากอืม ไม่ต้องดราม่านะครับ ปลาร้าบองก็คือปลาร้าบอง เผ็ดแน่นอน นัวแน่นอน กลิ่นปลาร้ามีไหมกลิ่นปลาร้ามีแต่ไม่ฉุนมากไม่แรงมาก เพราะกลิ่นสมุนไพรเรากลบมันอร่อย
ใส่หมูหน่อย
ใส่หมูหน่อย ตุ้ยนะครับ สัตว์อีสานวันนี้โอ้โหตุ้ย อืมโอเคเธอกินนั่นแหละ ขอข้าวหมูนะ อืม มันฉ่ำครับ
อร่อย
อร่อยไหม ฝากนะครับฝากรอบสองรอบสองมาถึงแล้ว ปลาร้าบองนางเบียร์ มีสองขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมกับสองร้อยห้าสิบกรัม